สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ่อตกปลาคนนนท์ฟิชชิ่งปาร์คนะครับ วิ่งผ่านมาทางนี้ก็เลยอยากมาลองดูนะครับ เห็นเขาว่ามีตกปลาได้ไซส์ใหญ่ ตกปลากระโห้ได้ มีแจกเครื่องดื่ม มีแจกน้ำอัดลมนะครับผม มีแจกน้ำหมัก <laughs> อ่ะโอเค เมื่อกี้ถามน้าข้างๆนะครับพอมาแล้วก็คุยกับน้าข้างๆเขาก็บอกว่า ตกง่ายไม่ยากนะครับบ่อนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันง่ายจริงอย่างที่นาเขาว่าหรือเปล่านะครับ ค่าตกปลานะครับคันละ200 บาทนะครับ ค่าเหยื่อเป็นเหยื่อขนมปังถังละ100นะครับฟาร์มเฮาส์25 บาทเนาะเดี๋ยวเราลองดูกันเนาะว่ามันจะกินเดือดไหมเราจะได้ไซส์ไหมเราจะได้น้ำอัดลมหรือน้ำหมักไหมนะครับเดี๋ยวผมประกอบคันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกัน เซตเดิมนะครับผมคันดาร์กเน็ตช่างเชษนะครับ แล้วก็ รอกก็เป็น มาดอกนะ เดี๋ยวประกอบรอกกันสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้น่าจะ ตีจมนะ เดี๋ยวเราลองดูครับ เห็นเขาบอกกันว่าตีจม น่าจะพอมีไซส์นะครับ สวัสดีครับ เรามาดูกันไม้แรกฟูไหม ฟูไหม ฟูเหมือนเดิมแหละ ไม้เมื่อกี้เราตีฟูไปนะ เนื่องจากเป็นเหยื่อขนมปังนะจ๊ะ เหยื่อค่อนข้างที่จะเบา นะครับ เบามากนะครับ เป็นขนมปังแบบ ขนมปังขาวป่นๆเลยอะเบาจริง นะครับ ตียากหน่อย อ่ะก็เลย เอาขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นทุ่นลอย เห็นน้าข้างๆเขาตีทุ่นลอยแล้วกินดีเนาะ ลายแค่ประมาณเมตรเดียวไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำไปนะครับก็ เดี๋ยวเราลองดูนะว่า จะกินไหม จะฟูไหมเอาแค่ว่าจะฟูไหมก่อนดีกว่า นะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่ตีค่อนข้างที่ยากหน่อยนะ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวรีวิวให้ฟังนะครับ วันนี้เราน่าจะอยู่กันยาวๆนะ เรามาดูกันไม้ที่สองฟูไหม ฟูไหม <laughs> ฟู โอ้ไม่ฟู สวยอยู่ เมื่อกี้ไม้ที่สองยังไม่กินนะ ดูไม้ที่สามกันนะครับ จะรอดไหม หลังจากที่เรา ลองฟาร์มเฮาส์ ไป2-3ไม้นะครับ ไม่กินนะครับเราลองเปลี่ยนเป็นเม็ดโฟมมั่งนะเห็นนะข้างๆเขาบอกเม็ดโฟมกินดีนะเขาใช้เม็ดโฟมอยู่ เราลองดูมั่งว่า จะกินหรือเปล่านะจ๊ะ นี่เราเปลี่ยนจุดตีนะ จากตอนแรกนะครับเราตีหน้าตรงเลยไปทาง ขอบบ้านนะครับเราย้ายไป ตรงกลางๆบ้านเมื่อกี้ก็ทุ่นวิ่งเลยนะพอตีปุ๊บ ลงไปทุ่นวิ่งเดี๋ยวเราลองดูว่า จะกินหรือเปล่า วันนี้เรามีน้องเจตามมาด้วยนะครับ มาแล้วนะครับตีไป2ไม้แล้ว ไม่กินเหมือนกัน ตอนนี้พลิกแพลงทุกสูตรแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูไม้นี้กันนะ ตีก็ดี ทำไมไม่กิน ไม้นี้แหละต้องกินแล้วมั้ง ไม่ไหวแล้วนะจะ10ไม้แล้วไม่กินเลย เขาตกได้กันทั้งบ่อเราตกไม่ได้คนเดียว <laughs> เอาน้องเจฮอตอีกแล้วครับไม้ที่2คามือเลย นะครับ
ขอซ้ายนะพี่
ตามแล้วมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ยังเงียบอยู่นะฮะ เอาขึ้นแล้วครับผมเจอาปลดแล้วนะโอ้มาไม่ทัน อ้าวมาแล้วตัวที่2เรา กินคามือนะตอนนี้ เอาตีไก่ด้วย โอเคขอบคุณครับ ปลาให้เฮียเขาไม่ ตัวที่2มาแล้วได้ครบเอ้าได้ น้ำอารมณ์อีกแล้วไปเอากัน ก็จะตั้งไว้แบบนี้นะครับก็ ใครได้ก็เดินมาหยิบเอาซื่อสัตย์กันเนาะ
เยอะอะไรเนี่ย
มาแล้วลากออกมาแล้วครับ ครับ มาแล้วตัวนี้ ตัวที่3นะ ได้เป๊ปซี่อีกแล้ว ตอนนี้คึกคักมากนะครับ ซ้ายขวาได้กันแบบ ยกตัวกันยกตัวกัน แล้วก็เอาเครื่องดื่มกันนะโอ้โหก็สนุกดีนะ happy เลยอ่ะมัน เนี่ยแล้วคนทุกคนก็น่ารักไม่มีใครโกงนะพอได้ก็เดินมาเอาเดินมาเอา บอกก็สปิริตดีนะครับโหแจกกระจุยกระจายนะ วันนี้เราก็หลายตัวนะก็ บ่อปิดเที่ยงคืนนะครับ เราก็จะอยู่กันยาวๆถึงเที่ยงคืนนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก 3-4 ทุ่ม ปลาก็เล่นสนุกนะกำลังดีเลยอ่ะกำลังได้เหนื่อยได้อะไรหน่อย นะครับไม่หนักมากจนเกินไป สนุกครับ เกี่ยวหางเซ็งเลย แล้วมีไหมพี่มีไหม โอ้ยตัวนี้ ปลากินดีจริงบ่อนี้ แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะบ่อนี้ผมว่านะ กำลังสนุกนะผมว่า โอเคเดี๋ยวปล่อยน้องกันครับไปอีกแล้ว มีไซส์ด้วย เสียดายอะมีไซส์ด้วย โอ้ยพอวัดปุ๊บรู้เลยอ่ะแบบมันตื้อดึงแบบ หนักเลยอ่ะ ความสำเร็จของเรา <laughs> เพียบเลยนะครับก็สนุกสนานนะครับที่บ่อตกปลาคนนนท์ฟิชชิ่งนะครับก็ สนุกดีนะผมว่ามีกิจกรรมด้วยแล้วก็ปลาก็ กิน ไม่ถึงกับง่ายนะก็ต้องใช้เทคนิคอะไรเยอะหน่อยเหมือนกันเพราะว่ามาแรกๆอ่ะ ผมก็นั่งนิ่งเลยเป็น10ไม้อ่ะผมนั่งแบบปลาไม่กินเลยอ่ะตีย้ำอยู่อย่างนั้นนะฮะจนก็เปลี่ยนลายเปลี่ยนชิ่งเปลี่ยนนู่นนี่จนมาเจอจุดว่าโอเคมันต้อง ชิ่งผมใช้ชิ่งข้างนะแล้วก็ลายแบบ ลายเม็ดเดียวอ่ะผมมันกินยับเลยนะครับก็มีไซส์ด้วยนะครับก็เกี่ยวขนมปังถ้าเอาเร็วหน่อยก็เกี่ยวขนมปังก็กินคามือก็เยอะนะครับผมก็ถ้าเม็ดโฟมก็ ช้าหน่อยแต่ก็มีไซส์มาตัวเมื่อกี้ก็ ไซส์ใหญ่นะแต่ดันหลุดไปนิดเดียวเสียดาย นะโอเคก็ ที่บ่อนี้นะครับค่าตก200บาทนะครับค่าเหยื่อขนมปังถุงละ100เนาะฟาร์มเฮาส์25บาท นะครับก็หัวเชื้อก็มีขายที่บ่อเลยเนาะก็ใครอยากลองหัวเชื้อไหนอะไรก็มาลองดูแล้วก็นะนักตกปลาที่นี่ก็น่ารักนะก็คุยเล่นกันสนุกสนานนะครับผมก็ พอคันเบ็ดครบ10คันเขาก็จะมีกิจกรรมเนี่ยเอา น้ำอัดลมมาวางไว้ให้นะครับ30ตัวแรกใครขึ้นมาหยิบเลยคนละขวดละขวดละขวดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดกิจกรรมประจำวันนะครับก็ใครได้ปลาไซส์30โลขึ้นมาหรือกระโห้ นะครับ ถ้าก็จะได้ก็จะมีรางวัลอีกเนาะก็บ่อเปิด รู้สึกจะ เที่ยงไหมผมไม่แน่ใจนะว่าเที่ยงหรือ10โมงนะครับก็ปิดเที่ยงคืนนะตอนนี้ก็5 ทุ่มกว่าแล้วผมก็คิดว่า อีกไม้สองไม้ผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผมถ้าได้ไซส์เดี๋ยวถ่ายให้ดูแต่ว่าถ้าไม่ได้ไซส์ก็ ลากันตรงนี้เลยละกันนะครับผมอ่ะโอเคก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปตกปลาเนาะแล้วก็ผมจะไปที่บ่อไหนนะครับก็เดี๋ยว ว่ากันอีกทีนะครับท้ายคลิปก็จะมี อุปกรณ์ตกปลาบึกที่มันไม่แพงให้ดูกันนะของนานัทที่บ่อนี้นะครับโอเค บ๊ายบาย อุปกรณ์ตกปลาบึกไม่ได้แพงอย่างที่ทุกคนคิดนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาถามนานาที่บ่อตกปลาคนนนท์นะครับดูว่าอุปกรณ์ของนานาเขาเนี่ยราคาเท่าไหร่กันนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นาชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งครับผม
น้าหนึ่งเนาะวันนี้น้าหนึ่งใช้รอกกับคันอะไรฮะ
รอก G-Max ครับคันเมกะโลดอนครับผม
ไหนๆขอดูหน่อยฮะ รอก G-Max นะ J Power X ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็คันเป็นเมกะใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้บิว
คัน
มาไหมฮะ
บิวช่างเชษครับผม
บิวช่างเชษนะครับผมนะครับอุปกรณ์ รอกกับคันนี้บอกที่บ้านว่าเท่าไหร่ฮะ
6,000 กว่าบาทครับผม
6,000 กว่าบาทนะครับโอเคราคากำลังสวยนะขอให้มันหมานนะครับนะครับผม
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
น้าอะไรครับผม
แอมครับผม
น้าแอมเนาะ
ครับผม
น้าแอมครับวันนี้เอารอกกับคันอะไรมาฮะ
ลอกเป็นวูฟครับ
รอกวูฟเนาะแล้วคันนะฮะ
ครับผมคันก็ธรรมดาครับ
คันธรรมดาเนาะ
ครับผม
อุปกรณ์ชุดนี้บอกที่บ้านไว้เท่าไหร่ฮะ
1,500ครับ
1,500นะครับโอเคขอบคุณมากขอให้หมานๆนะครับนะ
ครับ
สวัสดีครับน้าอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ ป้าครับผม
น้าฟ้าเนาะน้าฟ้าใช้รอกกับคันอะไรครับวันนี้
ลอกเพนเพอร์ซูทครับแล้วก็คันเมอร์เมดทอครับ
เป็นเพอร์ซูท เมอร์เมดทอครับผมชุดนี้บอกที่บ้านไว้เท่าไหร่ครับนะ
ชุดนี้ไม่เกิน3,500ครับ
ไม่เกิน 3,500นะโอ้ราคากำลังสวยนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับขอให้หมานๆครับนะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับน้าอะไรครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมแชมป์ครับผม
น้าแชมป์เนาะวันนี้น้าแชมป์เอาอุปกรณ์อะไรมาฮะรอกกับคันอะไรเอ่ย
เป็น
รอกเป็น
G-Max ครับ
G-Max เหมือนกันนะแล้วก็
สีม่วงคันเป็นธรรมดา V-Base ครับ
V-Bass ธรรมดาเนาะโอเคครับรอกกับคันชุดนี้นะบอกที่บ้านไว้เท่าไหร่ฮะ
ครับ ชุดนี้3,500ครับ
3,500นะโอเคถูกใช่ไหมฮะอุปกรณ์ไม่แพงเนาะอุปกรณ์ตกปลาบึกไม่แพงเนาะโอเคขอบคุณมากนะครับขอให้หมานๆครับนะครับ
ถูกถูกครับ ใช่ ครับผม